เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมปารเมศ วิทยารักษ์สรรค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพเขตหนึ่งพระนครป้อมปราบสัมพันธวงศ์บางรักดุสิตพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับ หากพูดถึงเรื่องสถานบันเทิงและสถานที่ท่องเที่ยวแน่นอนครับกทมเขตหนึ่งที่ผมเป็นผู้แทนมีสถานบันเทิงและแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเขตสัมพันธวงศ์ถนนเยาวราชที่มีซอยนานาอยู่ด้านหลังมีสถานบันเทิงที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์อยู่เต็มท้องถนนหรือจะเป็นเขตบางรักถนนสีลมซอยธนยะพัฒพงศ์ที่เป็นจุดท่องเที่ยวแสงสีเสียงของชาวต่างชาติจำนวนมาก หรือถนนข้าวสารในเขตพระนครที่โด่งดังไปทั่วโลก พื้นที่เหล่านี้เป็นแหล่งดึงดูดรายได้เข้าประเทศจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างมหาศาลซึ่งประเทศเราเป็นประเทศที่เน้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการมาโดยตลอดสร้างรายได้เข้าประเทศนับแสนล้านต่อปี แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าภายใต้แสงสีเสียงที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เหล่านี้ยังมีด้านมืดอีกมุมที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ คือความทุกข์ทรมานของประชาชนจำนวนมากในพื้นที่อย่างเช่นถนนข้าวสารเขตพระนครที่มีสี่ชุมชนสองวัดสองมัสยิดและหนึ่งโรงเรียนอยู่ติดกับ แหล่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ ผมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตั้งแต่สมัยยังเดินหาเสียงอยู่ได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวนมากไม่เว้นแต่ละวันมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ เรื่องปัญหาของเสียงที่ส่งผลกระทบต่อคนในพื้นที่สร้างความรำคาญและความเดือดร้อนส่งผลให้คนในพื้นที่นอนไม่หลับเป็นเวลาหลายเดือนต้องวิตกกังวลมานั่งลุ้นว่าเสียงจะดังถึงบ้านฉันหรือไม่ คืนนี้ฉันจะได้นอนหลับหรือไม่ บางรายหนักขนาดที่ต้องเข้ารับการรักษาทางสุขภาพจิต บางบ้านที่มีทุนทรัพย์ก็ต้องจำใจในการต่อเติมเพื่อปิดกั้นเสียงไม่ให้เสียงเล็ดลอดเข้ามาหรือเล็ดลอดเข้ามาให้ได้น้อยที่สุดแต่ผู้ที่ไม่มีทุนทรัพย์ก็ต้องทำใจครับ ยอมรับเสียงที่ดังเข้ามาในบ้านตนเอง ต้องนอนหลับไปพร้อมกับเสียงดัง ที่ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ เนื่องจากไม่มีเงินในการต่อเติมให้มิดชิด ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้เป็นการผลักภาระให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่รอบข้าง จริงๆหลายคนในพื้นที่บอกกับผมนะครับว่าแทบจะทุกคนเห็นด้วยกับการเปิดธุรกิจภาคกลางคืน เพราะสถานบันเทิงเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศและคนในชุมชนรอบข้างที่ทำมาหากินกับแหล่งท่องเที่ยวนี้อย่างมหาศาลเช่นขายอาหารขายเครื่องดื่มขับยานพาหนะบริการหรือเป็นผู้รักษาความปลอดภัย แต่ประชาชนวิงวอนร้องขอมายังผมให้มีมาตรการควบคุมระดับเสียงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและอยู่ร่วมกันได้ทุกฝ่าย ถัดมาครับเวลาเปิดปิด ซึ่งกฎหมายฉบับปัจจุบันอนุญาตให้เปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงสถาสถานบันเทิงในหลายๆพื้นที่หลายจังหวัด ก็เปิดกันถึงตีสามตีสี่อย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนในพื้นที่และเพื่อนสมาชิกก็ไม่ได้ติดขัดเรื่องการเปิดให้บริการถึงช่วงเช้ามืด เพียงแต่ขอให้มีมาตรการการควบคุมอย่างเหมาะสมและอยู่ร่วมกันได้ ผมจึงอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดเวลาเปิดปิดเพราะแต่ละพื้นที่มีบริบทที่แตกต่างกันไปพรบสถานบริการปี สองห้าศูนย์เก้า ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่แม่ผมเกิดยังคงบังคับใช้จนถึงทุกวันนี้ มาตราสามวรรคห้า สถานที่ที่มีอาหารสุราเครื่องดื่ม ต้องปิดทำการหลัง ยี่สิบสี่นาฬิกาซึ่งก็คือเที่ยงคืน มาตราเจ็ดอาคารหรือสถานที่ที่ขออนุญาตตั้งเป็นสถานบริการต้องไม่อยู่ใกล้ชิดวัด สถานที่สำหรับปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาโรงเรียนหรือสถานศึกษาโรงพยาบาลสถานพยาบาล ท่านประธานเห็นไหมครับว่าถนนเส้นที่ผมกล่าวถึงเบื้องต้นมีกี่ชุมชน วัดมัสยิดกี่แห่ง โรงเรียนกี่ที่ ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่มองว่ากฎหมายฉบับนี้ล้าหลังไม่สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันและไม่รัดกุมเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐ ใช้ดุลพินิจมากเกินไปเป็นบ่อเกิดทำให้เกิดการเรียกรับสวย ผมจึงขออภิปรายเพื่อสนับสนุนให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญสถานบันเทิงเพื่อศึกษาหาทางออกร่วมกันและกำหนดมาตรการที่เหมาะสมและสอดคล้องกับสังคมปัจจุบันขอบคุณครับ